สวัสดีครับ ผมครูฟานมิวสิคติวเตอร์ EP นี้นะครับเป็น EP แรกของทางเพจสถาบันสอนดนตรี Affan Music Tutor ในการที่จะทำคลิปสอนทฤษฎีดนตรี หรือ trick การเรียนทฤษฎีดนตรีเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ ในรายละเอียดของ Major Scale นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 หัวข้อนะครับหัวข้อที่ 1 จะเป็นในเรื่องของดีกรีหรือลำดับของสเกลนะครับสเกลต้องมีลำดับนะครับ 2 ฟังก์ชัน ฟังก์ชันคืออะไรก็คือชื่อประจำตำแหน่งที่เทียบกับลำดับนะครับ ก็คือที่อยู่ด้วยกันกับลำดับเนี่ยแต่ละลำดับจะมีฟังก์ชันเรียกอยู่นะครับ เช่น tonic supertonic หรือจะเป็น leading tone subdominant dominant seven อะไรก็ว่าไปนะครับ นี่คือฟังก์ชันของ Major Scale 3 ตัวโน้ตนะครับ ตัวโน้ตเนี่ยเปรียบได้ก็คือการบันทึกให้เป็นคีย์ต่างๆ เช่น เราจะมายกตัวอย่างในคีย์ A flat major scale นะครับ กรณีนี้ยังไม่มีการติด sharp ติดแฟลตนะครับ เพราะว่าผมจะต้องอธิบายในเรื่องของโครงสร้างด้วย เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ โอเค มาดูนะครับขั้นตอนที่ 1 ก่อนจะไปเรียน Major Scale เนี่ยก็ต้องรู้ว่า Major Scale มีทั้งหมดกี่ลำดับนะครับ โน้ตใน Major Scale เนี่ยมีทั้งหมดอยู่7ตัวโน้ตนะครับ ถ้าไม่รวม octave ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 เหตุผลที่ไม่รวม octave เนื่องจากว่าโน้ตตัวโทนิกกับ octave เป็นตัวโน้ตในการเพียงแค่ เป็นตัวโน้ตที่อยู่ห่าง1 octave นะครับ มาดูเรื่องที่2ครับก็คือฟังก์ชัน ฟังก์ชันนะครับ มาดูตัวที่1นะครับคือตัว tonic 2 supertonic 3 mediant 4 subdominant 5 dominant 7 6 submediant 7 leading tone 8 octave นะครับ ต่อไปมาดูในหัวข้อที่ 3 นะครับ ก็คือตัวโน้ตนะครับ ใน Major Scale เนี่ยเราจะยกตัวอย่างในคีย์ A flat Major Scale นะครับ มีเครื่องหมายทั้งหมด4 flat นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะติด flat ตรงไหนได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นผมขอข้ามไปที่ขั้นตอนที่ 4 ก่อนคือตัวโครงสร้างของสเกลนะครับ โครงสร้างของสเกลเนี่ยก็จะมีดังนี้นะครับกฎก็คือโน้ตตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 จะต้องห่างกัน 1 เสียงครับ ตัวที่ 2 กับตัวที่ 3 ต้องห่างกัน 1 เสียงนะครับ ตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 ต้องห่างกันครึ่งเสียงนะครับ ตัวที่ 4 กับตัวที่ 5 ห่างกัน 1 เสียงนะครับ ตัวที่ 5 กับตัวที่ 6 ห่างกัน 1 เสียงนะครับ ตัวที่ 6 กับตัวที่ 7 ห่างกัน 1 เสียงครับ ตัวที่ 7 กับตัวที่ 8 นะครับ ต้องห่างกันครึ่งเสียงนะครับเอาทีนี้มาดูกันนะครับ มาเทียบตามคู่ของมันเลยนะครับ โน้ตตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 คือ A flat กับ B นะครับ สังเกตโน้ตตัวที่ 1 กับ 2 เนี่ย ไม่ใช่ขั้นคู่ Major Second นะครับ ตัวหนึ่งเสียงจะต้องได้ขั้นคู่ระยะห่างคือตัว Major Second มาดูนะครับทำยังไงได้บ้างให้เป็น Major Second มีอยู่หนึ่งวิธีนะครับ ก็คือติดเครื่องหมาย flat ตัว B flat นะครับ กรณีนี้ผู้เรียนจะต้องเข้าใจในเรื่องของหลักการ interval หรือติด accidental ตัวโน้ตนะครับให้ได้ เห็นไหมครับได้แล้วหนึ่งเสียงนะครับหรือ2 semitone ขั้นคู่ Major Second ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ก็ต้องได้หนึ่งเสียงนะครับ สังเกตว่าเป็น Major Second ขั้นคู่ เป็นนะครับ B flat กับ C ต่อไปนะครับ C กับ D เนี่ยกฎก็คือต้องห่างกันครึ่งเสียง C กับ D เนี่ยโดยธรรมชาติแล้วโดยปกติจะห่างกันหนึ่งเสียงครับทีนี้เราจะทำยังไงได้บ้าง ที่ทำให้ได้ C กับ D เนี่ยครึ่งเสียง ก็คือติดตัว B flat นะครับ ถามว่าทำไมไม่ติดตัว C ถ้าเราติดตัว C จะไปส่งผลกระทบกับตัว 2 กับ 3เลยนะครับคือ B flat กับ C จะไม่ได้ระยะห่าง แล้วก็จะไม่ใช่คีย์ A flat เลยนะครับ ตัวที่ 4 กับตัวที่ 5 เนี่ยต้องห่างกัน 1 เสียงแน่นอนนะครับ D flat กับ E เนี่ยห่างกันเป็น minor third จะไม่ใช่ major second นะครับ ฉะนั้นต้องลดตัว E flat ฉะนั้นต้องลดตัว E ลงมาให้ได้เป็น E flat นะครับ ถึงจะได้ขั้นคู่ major second หรือ 1 เสียง ต่อไปตัวที่ 5 กับตัวที่ 6 เนี่ยต้องห่างกัน 1 เสียงนะครับ ก็คือ E flat กับ F สังเกตดูไหมครับ E flat เนี่ยกับ F ห่างกัน 1 เสียงเนื่องจากว่า E กับ F ปกติแล้วไม่ต้องติดเครื่องหมายก็เป็นครึ่งเสียงอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเป็นตัว major second อยู่แล้วนะครับ ตัวต่อไปนะครับ 6 กับ 7 นะครับ ต้องได้ 1 เสียงอัตโนมัติครับ F กับ G 1 เสียงครับ ต่อไปนะครับ 7 กับ 8 จะต้องห่างกันครึ่งเสียง minor second นะครับ ก็คือตัว G กับ A สังเกตดูนะครับ การเรียน major scale ลักษณะนี้ผู้เรียนจะต้องมีความรู้ในเรื่องของ interval การติดเครื่องหมาย sharp flat ตัวโน้ตลำดับดีกรีอย่างพอสมควรนะครับ จึงจะเรียนลักษณะอย่างนี้ได้ แต่ถามว่าข้อดีของการเรียนอย่างนี้เราจะเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างสเกลโครงสร้างคอร์ดได้อย่างดีเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งท่องจำนะครับ ก็คือสูตรพวกนี้จะตายตัว สรุปก็คือมาดูนะครับ โน้ตตัวที่ 1 ฟังก์ชันโทนิกจะเป็นตัว A flat โน้ตตัวที่ 2 ฟังก์ชัน supertonic จะเป็น B flat โน้ตตัวที่ 3 ฟังก์ชัน mediant จะเป็นตัว C นะครับ โน้ตตัวที่ 4 subdominant จะเป็นตัว D flat หรือ A flat นะครับ โน้ตตัวที่ 5 ฟังก์ชัน dominant 7 จะต้องเป็นตัว E flat นะครับ โน้ตตัวที่ 6 ฟังก์ชัน submediant จะต้องเป็นตัว F นะครับ โน้ตตัวที่ 7 leading tone จะต้องเป็นตัว G นะครับ สุดท้ายนะครับ octave คือตัว A flat นะครับ โน้ตตัวที่ 8 นะครับ สรุปนะครับ Major scale มีทั้งหมด 7 ตัวโน้ต ส่วนระยะห่างมีเท่ากับ 12 เซมิโทน นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเฉลยนะว่าทำไมถึงเป็น 12 เซมิโทนสำหรับผู้ที่สนใจจะมาเรียนทฤษฎีดนตรีหรือเรียนดนตรีกับทางสถาบันสอนดนตรี Affan Music Tutor กับผมจะขึ้นรายละเอียดที่หน้าจอไว้เลยนะครับฝากกดติดตามและกดไลค์เพจด้วยนะครับสวัสดีครับ